ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ห้าเมษายนนะครับ วันนี้ เนี่ยครับจังหวัดสงขลาฝนแรงแล้วนะครับ ลมว่าวก็มีนะครับ วันนี้วันที่ห้าเมษายนนะครับวันเสาร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ป้าว่าวนกปากนังนะครับเพิ่งเซ็ตไม่ไหมรอๆเลยนะครับสองตัว เนี่ยครับ ว่าวนกปากนังนะครับว่าวขึ้นสูงนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาว่างดูกันนะครับ ว่าจะขึ้นไหมขึ้นไหมนะครับจะขึ้นหรือว่าจะลวงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดึงให้ตึงให้ก่อนเออหน่อยปล่อยปล่อยเชือกเลย ลมอยู่ฝั่งนี้เลยนะลมไม่ลมมาที่ เอาลงเลยน้องเอา ปล่อยเชือกเลยเดี๋ยวเออเอา ได้กับถือเอาขึ้นเร็วกับเรานี่ ถือว่าได้เลยนะครับ ได้แล้วกับไปปลาลักแต่ว่ามันนักเชียกนะครับ เนี่ยกับเชียก พอดีว่าง เอ็นไซนะครับเอ็นไซเอ็นตกปลา ขี่มาปอนมันแต่มันเก่าเลยกับว่างพอขึ้นติดลมถึงก้านนะครับ เลยมาเจียกใจเจียกในร่อน เฉียงนู้นมันเน่ามันเก่าเลยนะครับ ขี่มาปอนเอามาอยู่นะครับ ต้องจ่ายด้ามซิปนะมา เนี่ยครับ ขึ้นได้ประมาณนี้ครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ว่าวนกปากนัง นี่ตัวที่สามนะครับ ตัวที่ในคลิปตัวที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันตัวที่หนึ่งอีกครั้งนะครับ ตัวที่สามก็ถือว่าโอเคเลยนะครับขึ้น ยังแต่งนิดหน่อยนะครับ ถือว่าได้เลยครับได้เลย ถือว่าขึ้นได้นะครับแต่นักเฉียกนะครับ วางเฉียกในล้นเฉียกวางไฟ เขาป่าได้ถึงขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับ ว่าวนกปากนังว่าวนกแขกนะครับ นักเฉียกอย่างแรกเลยนะครับแต่ไม่ปื้อกับนี่เป็นการลองก่อนนะครับ ถ้าเวลาแข็งต้องใจ เฉียกเอ็นตกปลานะครับ ประมาณสามสิบปอนด์นะครับถือว่าโอเค ขี่มาสามสิบก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนาะน่าจะจ่ายสามสิบ ขี่มาคาดนะครับเอาไม่อยู่ หอนกปากนังนะครับ สูตรตัวนี้ ผ้าใหญ่นะครับผ้า ยาวรีนะครับอ่าโค้งเก้าสิบสองนะครับ ตัวที่พี่ลีเกมาจากของที่ แบบที่น้องเอกส่งไม้นะครับว่าวของอาจารย์สิงห์นะครับ อาจารย์สิงห์แกแบบว่าวนกปากนังมาดูเอามาจากไหน พี่ลีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่นี่พี่ลีก็เอาต่อจากอาจารย์สิงห์มาอีกทีนะครับ เลยมาขยายขยายในแบบของที่พี่ลีชอบนะครับ ถือว่าขึ้นได้โอเคนะครับ ขึ้นดีนะครับนี่ปรับแตกหน่อยกับปรับเอียงก่อนตอนนี้ลมมันก็ เอาเนไม่ได้กับจังหวัดตรงกลางพอลมวาวกำลังจะหมดแล้วนะครับลมก็ ติดตั้งกับ มันเปลี่ยนไปนะครับ เนี่ยขึ้นดีแล้วครับ มันบอกวัวกับท้ายดีนะครับทำไอ้วัวใหญ่ตะกี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ปีลีก็ทำตัวเล็กกับปีลีงัดทำนะครับแต่วัว ผ้าเหล็กนะครับถ้าเราวัวใหญ่เราไม่ต้องเสริมนะครับ นี่เสริมไปตั้งสิบห้าบาทนะครับ ใช้ที่หัวไปต้องเรียนเลยนะครับเรียนทิพย์กับเรียนอานะครับ ถือว่าโอเคนะครับขึ้นอยู่ได้นานนะครับไม่ลบลมเลยนะครับแต่ว่า ไม่ลบลมเลยครับนี่ปลาลักแล้วครับ ปลาลักแล้วครับ ปลาลักแล้ว เนี่ยครับ ปลาลักแล้วนะครับแต่ว่ามันมันมันนักนะครับ เสียงมันนักนะครับ เนี่ยครับไปดูเสียงนะครับเนี่ยที่ลักนะครับ เนี่ยครับลัก ลักอยู่ในป่าเลยนะครับเนี่ย เนี่ยกับพวก นี่ป้าไปดูเงานะครับ นู่นกับเงา ถือว่าขึ้นได้โอเคครับ มีควันบ้างเล็กหน่อยเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าขึ้นได้นะครับ ไม่ดีตามที่ควรนะครับตัวแรกนะครับพอปีนี้ก็เพิ่งงัดตำกันนะครับหมอนกปากนัง ขอบคุณสูตรของอาจารย์สิงห์นะครับ ที่ให้ น้องเอก ส่งสูตรมาให้นะครับให้ปีนี้ได้ทำนะครับส่งมาแหลกปีที่เดียวนะครับ ปีต้องปีได้เลยครับส่งมาแต่ปีนี้ไม่วางได้ทำนะครับปีนี้มีโอกาสดีก็เลยได้ทำนะครับ ว่าวนกวางนั่งนะครับว่าวนกขึ้นสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวสูตรที่อาจารย์สิงห์ให้นะครับ โน้กับอยู่ข้างล่างเดี๋ยว เนี่ยครับตัวนี้ครับ ที่ปีนี้แกแบบของอาจารย์ สิงห์มานะครับแต่อาจารย์สิงห์ไม่รู้ แกมาจากไหนปีนี้ก็ไม่รู้นะครับแกแกเองนะครับของแบบหมอนกปากนังนี่ปีนี้มาแกนะครับ ถึงอ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวป้าขึ้นนะครับเดี๋ยวตัวนู้นนะครับ ตัวที่ปีนี้แกแบบมาจาก ของอาจารย์สิงห์นะครับแต่ปีนี้ขยับมันใหญ่ขึ้นนะครับ โน่กับขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัวที่หนึ่งนะครับที่ว่าทำ แบบไปนะครับแต่ตัวที่สองยังไม่ได้ทำของปีนี้ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สองนะว่าเจอกันปีหน้านะครับ จะได้ทำในทุกตัวที่สองพอตัวนู้นหางมันสั้นนะครับ หางสั้นมากเลยหางหางประมาณหยีบสองนะครับช่วงจากปีกลงไปที่หางหยีบสองนะครับ
ตัวนี้ร้อยว่าลาวิดีโอมา
ฮะ โอเค เนี่ยครับสองตัว หอนกปากนังนะครับ ตัวนี้ที่เอาสูตรจากอาจารย์สิงห์เลยนะครับ ตัวแรกนี่ครับ เป็นตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่นู่ยังเบาหัวอยู่นิดนึงเลยนะครับ ขนาดไซส์ไปที่มาบานแล้วอันนี้ไซส์ไปสิบบาทนะครับตัวนี้ ขึ้นดีจังนะครับ นกกับนกกระแทกเลยกันนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับตั้งร่องตัวเลย ฮะ เออวางเองก็ได้เลยแต่ อย่าพ่อไม่ เนี่ยครับ ถือว่าโอเคแล้วครับแต่ว่างว่างเนี่ยครับว่างเฉียงใหญ่เป้ครับต้องต้องต้องเด่นเลย เนี่ยครับ เฉียงใหญ่ต้องต้องเด่นเลยครับ พอ ไม่ได้เฉียกอ่าเหล็ก สองปีที่แล้วกับมาวางถึงคาดเอามาอยู่กับตัวนู้น เอามาอยู่กับเล่งก็มากับ นู่นครับ สองตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับขึ้น แทกได้โอเคเลยนะครับ ทำตัวอย่างก่อนนะครับสองตัวนี้ ยัง เป็นว่าวแข็งนะครับสองตัวเลยนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ ว่าวนกปากนังกับครั้งแรกของปีนี้นะครับที่ได้ตั้งว่าวนกปากนังนะครับ ที่ผ่านมาคือว่าวนกนะครับว่าวนกแข็งเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าวนกปากนังนะครับ เป็นว่าวนกแข็ง นี่ว่าวนกปากนังนะครับสองตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับสองตัวนี้ขึ้นได้ เนี่ยครับ ว่าวแข็งก็อยู่ประมาณนี้นะครับไอตัว ตัวใหญ่นี่ก็ยังเบาหัวอยู่นิดนึงนะครับ นี่ครับแตกแตกแล้วเราต้องตัวเลยนะครับยิงกันนะครับ ถือว่าได้นะครับ นี่ได้เป็นเชือกเอ็น ตกปลานะครับน่าว่าขึ้นดีกับมันเบานี่มันนักนะครับเจียงไนล่อน ถือว่าเจียงไนล่อนนักก็ถือว่าโอเคนะครับขึ้น นี่ครับ แทกดีตั้งกล้องตัวเลยนะครับ สงขลาตอนนี้ลมวาวกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วแต่คนไม่ตกนะครับยังเล่นได้นะครับ ยังเล่นได้ถึง ปลายเดือนเมษายนนะครับแต่คนไม่ตกนะครับ ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ ยังพอได้เล่นเลยนะครับ ถ้าคนไม่ลงมานะครับ หลังจากคลิปว่าวนกปากนังสองตัวนี้นะครับจะเป็นว่าว ว่าวควายเรื่องท้องนะครับพอดีปิงมานักนะครับที่ไม่ได้เอามาว่างปิงมานักตัวนี้ปีนี้เอาไปท้อมนะครับ ตอนนี้ปีนี้ทำการเปลี่ยนปีกแล้วนะครับ น่าว่าไม่กี่วันนะครับหลังจากคลิปว่าวนกปากนังสองตัวนี้ พออากาศไปนะครับจะเอาวาว ว่าวนก ออกว่าวควายไอ้เรื่องทองจะเอามาลองอีกครั้งนะครับ เป็นคลิปที่ว่า ปิดฤดูกาลว่าวปีหกแปดนะครับ หลังจากคลิปว่าวควายไอ้เรื่องทองนะครับแต่ว่าถ้ามีงานว่าวแข่งที่ก็มีนะครับกลางเดือนก็อีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปว่าว หลังจากนี้ก็ จะเป็นคลิปอ่างอื่นนะครับ มาดูลีลาการขึ้นของว่าวนกปากนังนะครับสองตัวนี้นะครับ นกแดงแรงฤทธิ์นะครับ ปีนี้จอดสีแดงนะครับ เนี่ยครับ ว่าวแข็งต่อไปนะว่าจะจะเป็นสีแดงนะครับของปีนี้ถ้าไปแข็ง คือจะเป็นสีแดงนะครับสีแดงทุกตัวเลยปีนี้จะใจใจสีแดงนะครับ พอมันตกจะโลกกับปีปีนี้นะครับ นี่ครับซื้อโอเคเลยนะครับสองตัวนี้ ได้นะครับไม่ลบลมเลยนะครับขึ้น ถือว่าขึ้นยืนยืนอยู่ได้นานเลยนะครับไม่ลบลมเลย นี่หกนาทีแล้วนะครับ เป็นทิปนาทีเลยนะครับ ไม่ไม่ลบลมนะครับขึ้นไม่ลบลม ถือว่าโอเคนะครับว่าวเท่าขึ้นไม่ลบลม ส่วนมากต้องคนขึ้นผ่อนไปผ่อนลักไปถึงลบลมนะครับ นี่ครับนี่เขาอยู่ได้แบบไม่ลบลมเลยนะครับยืนลมอยู่ได้ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับปีนี้นะครับคนอื่นไม่รู้นะครับ ปีนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับว่าวนกกล้องตัวนี้ครับโอ้นี่ครับแป๊กเลยครับ ถือว่าจะได้นะครับ อ่าตัว ใหญ่นูปากปันทางนี้นะครับพอมันเบาไว้เลยนะครับใส่ไปที่มาบาทแล้วอันนี้ใส่ที่บาท ใส่ที่บาทก็ถือว่าโอเคกับตัวเล็กนี้ ขึ้นช่วยห้ามมากเลยกับตัวเล็ก เนี่ยครับ ดูบรรยากาศกับตรงหน้าตอนนี้ ยังมีน้ำกับที่ ที่บิลี่มาเล่นกับฝนตก ฝนตกกับจังหวัดสงขลาหลังจากฝนแรงนะครับยังมีน้ำนะครับน้ำแช่ตรงหน้าเลยนะครับ เนี่ยครับที่บิลี่อยู่นะครับแล้ว ปลาเป้นะครับระหว่างนี้ตรงนี้น้ำเป้นะครับ เนี่ยครับตีลัก เนี่ยกับลักไฮเลลักตะตีก่อนนะครับพุกประมาณนี้นะครับ ทีนี้ใจง่ายๆนะครับจ่ายกดน้ำนะครับ ตามกด โอ้เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูวางกันอีกครั้งนะครับ เนี่ยครับ ปลาลักเลียวนะครับ ตัวนี้ปลาลักเลียวนะครับตัว ตัวเล็กนี่ครับ ตัวที่ตู้ที่ว่าได้จากอาจารย์ริงนะครับขึ้นดีมากเลยครับเลยครับปลาลักเลยครับ ตัวนู้นก็แทกขึ้นมาแล้วครับแซงมาแล้วครับแซงมาแล้วร่องตัวเลยครับควันครับแต่ว่าที่ว่าตัวใหญ่กับมันเบาหัวอยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยครับแต่ว่าแทกไปแล้วควัน นะครับ ปีแข็งนะครับตัวนู้นแต่ว่ามันเบาหัวไปนิดนึงนะครับ ต้องไปไปเสริมหัวสักนิดปั่นหัวให้เขานักสักนิดนะครับก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวเล็ก นะครับ ขึ้นได้ด้วยมากับนัวเตกมาเลยกับตัวตัวใหญ่กับเตกมาเลยครับ ตัวที่สามกับเตกขึ้นมาแล้วครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับยังตัวที่สองกับตัวตัวที่สองปีนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ น่าว่าปียก ปียกเก้านะครับน่าว่า ปียกเก้าน่าว่าได้เจอตัวอ่าตัวตัว ที่สองนะครับนี่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ขึ้นได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้ว เนี่ยครับ ขึ้นยืนอยู่ได้นานเลยนะครับ ไม่ลบลมนะครับถือว่าใจได้นะครับว้าว เนี่ยครับมาดูว่าวแล้วใบของน้องเคเบิลนะครับวันนี้ก็ป้ามาว่างกันนะครับป้ามาเล่นลม เนี่ยครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ตัวที่อยู่ในคลิปนี่นะครับวันนี้น้องก็ป้ามาว่างแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ยังขึ้นได้ถือโอเคอยู่นะครับ วันนี้ต้องได้จะเบาหัวไปนิดนะครับควัน ควันนะครับเบาหัวไปนิดนะครับพอเจี๊ยกเลยลูก ไหนคดมันอยู่ไหนอ่ะอะไรคดเลยต่าง ถึงอะไรเบอร์เจียกันเบอร์ไม่ต่ออ่ะ ไม่ เจียกเอาคดมันตาเบอร์ยาวลุยเบอร์เจียกไอ้นั่น น้องไปเอาคดตาไปเอามาต่อเร็ว เจียกเอ็นมันยาวลุยเม็ด ยาวลุยต่อไหนอยู่คดใหญ่อยู่ วางได้ตัวไม่กาดก้องปีกาดแต่ว่า ป้าไหวลักเดียวก็ได้ด้ามตัวไปเลยเดี๋ยวเอานกปักนั่ง นู้ป้าไปเร็วไหวตุยลักไปลักเดียวเลยไป
เอาเรื่องจากภารักขอด้วยเลย
เออเล่ตีนกปักนั่งเออต่อต่อเจียกเร็วต่อเจียก ไอ้ยาวเท้าเลยเหรอ เนี่ยกับป้าหมอเล่ เอา ล่าใบของน้องเกเบิลกับเอาเอานกปักนั่งนะครับ
โอ้ย นี่เลยวะ
ไม่ปื้อไม่ปื้อเอาปวดใส่ก็ก่อนเร็ว พูดก็เร็ว พูดกับพูดก็
เก่ง
เอาแก้วก็ลูกแก้วก็ เอาแก้วก็เร็ว
โอ้ยพี่แล้ว
ตีไหม
พี่แล้ว
ตีป้าไปที่กดเร็วเร็วป้าไปกดก่อนไป ป้าไปป้าไปป้าไป
ปล่อยเลยนะ
ป้าไปเลยลูกไปเร็วเออไปที่กดเลยไปถึงปล่อยยาวตาวกันเลยตีไป ลองเล่นะครับล่าไหวล่าไหวกับนกปากนั่งนะครับ เล่กินกันก้านมานะครับก้องนองเกเบิล
อันนี้ถือก่อนนี่ดึงเอาไว้
เอาเอาเอาลองเล่ตีลูกเอา ล่าไหวว่าลักกังนู่นแต่ว่า เนี่ยครับ ว่า นกปากนั่ง ถึงว่าวล่าไหวนะครับว่าวล่าไหว ว่าวนกปากนังกล้องตัวนะครับลุ่มลุ่มลุ่มล่าไหวนะครับ นี่มาดูกันนี่
เบาอะไรนี่เบาอะไรนี่
ของน้องเกเบิลนะครับ
รับลม
อ่าลบลมแล้วไหมลูกไป ลบลมแล้วลบลมแล้วไม่ปื้อไม่ปื้อ
เยอะมากแล้ว
ปล่อยยาวเลยลมนี้ไป เอาเอาเอา
ไม่เอา
นี่ป้ามานี่ตานี่ลูกป้ามากวางนี้
เดินนี้ เดิน
ป้ามาทางนี้ตาเนี่ย ป้ามากวางนี้ลูก
ตั้มเต็งเวลา
เออใจใจไม่เปื้อ วันนี้ถือว่าโอเคนะครับลม จังหวัดสงขลานะครับลมมากลับมาแล้วครับเดี๋ยวป้ามาดูปังนั่งก่อนนะครับ
เดินเอา
โน่ครับ
เดินเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ไอ้ยาวไอ้ยาวไป ไอ้ยาวไปลูกไอ้ยาวไป
เอา
เอา วิ่งเข้าป่าเลยครับตอนนี้วิ่งเข้าป่าเลยครับน้อง นี่ครับ ไม่ตีว่างครับตอนนี้ว่างว่างในป่าเลยนะครับ โน่ครับขึ้นเร็วครับขึ้นเร็ว ล่าใบนะครับ ล่าใบของน้องเกเบิลนะครับต้นไม้ระวังต้นไม้ลูก ต้นไม้ลูกต้นไม้ ดึงดึงดึงมาก่อนดึงมาดิดึงมาดิ ดึงไอ้ต้นไม้ไปก่อนดึงต้นไม้ ดึงมาก่อนดึงมาก่อน ต้องเราไปแต่งเลยอย่างนี้เดียว ไอ้ต้นไม้มาก่อนเออปล่อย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  ปล่อยก่อนปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อน นัวกับต้นไม้ เนี่ยครับ ฮัดไอเยาวชนเล่นว่าวนะครับ นี่น้องก็จะน้องเคเบิลกับน้องเติ้ลปล่อยวาวล่าใบนะครับไม่ต้องเดินแล้วพ่อเลยลูก พ่อกับ ของปีลี เนี่ยครับวาวนกปากนัง สองตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวน้อง น้องเคเบิลจะเอาวาว วาวล่าใบขึ้นนะครับ เอามาวางแข่งกับของปีลีนะครับ วางกันแบบสนุกสนุกนะครับ หัดให้น้องๆได้เล่นว่าวนะครับ ฝึกงัดเด็กนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูว่าวนกปากนังก่อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ พร้อมหรือยังว่าวนกปังอ๋อว่าวนกอ๋อวาวแล้วใบ เสร็จหรือยัง เอาแต่อยากล้างอีก เอา ครับว้าถูกนะครับ ถูกแล้วนะครับเรียบร้อย
ไปทางล่างเลย
จบเกมครับจบเกม
ไปข้างล่างเลย
จบเกมครับเกมดี นัวครับ เทคแล้วนะครับเดี๋ยวติดด้านคอยว่าแล้วพรุ่งนี้นะครับ ปลาลุงพองไปเลยนะครับสองตัว ลองเล่ดีครับ สามที่สองตัวเลย น้องสาวอยู่เอาเลยลูก เห็นไหม เห็นไหมหลอกกองอ่าตัวนึงรับลมแล้ว เออใจมันตัวนั้น ตัวเล็กเลยแล้ว
รับลมเลยตัวนึง ตัวนึงอยู่บน
เรียบร้อยกัน หน้าไม้เลยดิ
อืมลงมาแล้วสองตัวสองตัวแล้ว กู
เนี่ยครับ สนามครับ หลังจากฝนตกเนี่ยครับน้ำปี เนี่ยครับ เดี๋ยวว่าไปดูนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นแล้วนะครับ มีมีการเสียหายมากมายนะครับ จับเล่นน้ำไหมครับ เนี่ยครับ น้ำไปกับเนี่ยครับ เนี่ยกับน้ำไป จ้าไปกับเดี๋ยวมาดูครับ เนี่ยครับ หัวตรงนี้นะครับ ท้ายดีนะครับเราไอ้ไอ้ไงตรงนี้นะครับมันจะได้นัก ไม่ต้องใช้เลี้ยนเยอะนะครับ เนี่ยมาดู เนี่ยครับ ทีนี้ ใส่เหรียญประมาณสิบห้าบาทนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ แต่ตัวต่อไปก็คือ ถ้าไม่อยากให้ใส่เหรียญนะครับตรงนี้เราไอ้ไงนะครับเราไอ้ไงตรงนี้ ที่หัวตรงนี้นะครับ พอง้างง้างของผีลีไม่ต้องดึงลงไม่ต้องดึงก่อน คดเดินมา พอง้างมันใหญ่นะครับเนี่ยครับผีลีเราใหญ่มากเลยครับ ช่วงตายเนี่ยครับโค้งไรใหญ่ เนี่ยโค้งประมาณนี้ได้ครับแต่ว่า ไป ผีลีในน้ำไม้นะครับไปทำวัวไอ้นี่ใหญ่ตะกี้นะครับ เนี่ยครับเราไว้ได้ประมาณโค้งนี้ก็ได้ครับวัวมันให้วัวเติมไปเลยนะครับ มันจะได้แบบ หัวจะไม่ควันนะครับ เนี่ยครับถึงอีกตัวนะครับตัวนี้ปีลีเราไว้ให้ปีกเหล็กนะครับ ตัวเหล็กนี้ให้ปีกเหล็ก วัวไอ้ดีไอ้ใหญ่วันนี้ตรงนี้นะครับพอนี้ปีลีได้ประมาณสิบบาทนะครับ เรียนอาต้องเรียนตัววัวนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูไอ้ดูโค้งตัวนี้นะครับตัวนี้หางจะเหล็กนะครับ ปลายหางจะเหล็กเห็นไหม ปลายหางจะเหล็ก ถึงกับโค้งเหล็ก โค้งเหล็กช่วงไอ้ช่วงหน้าอกนี่จะใหญ่นะครับ ถึงปลายปีกนะครับเดี๋ยวดูปลายปีก ปีกตัวนี้จะ เหล็กว้านะครับ เนี่ยกับเหล็กว้า เหล็กว้าตัวตัวใหญ่นี้นะครับตัวใหญ่นี้จะใหญ่นะครับ ปีกจะใหญ่ว้านะครับแต่ตัวนี้ทำปีกแข็งนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำปีกนวลนะครับ ของวาวแข็งเราจะมีไล่ปีกนะครับ ปีกแข็ง ปีกนวลซึ่งปีกกลางนะครับปีกแข็งเวลา ว่างช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับเวลาว่างช่วงเที่ยงเที่ยงมันต้องเอาใจเอา ปีกแข็งตรงนี้นะครับพอลมมันแรงนะครับ เราต้องมีสามสามขนาดเลยนะครับ ปีกอ่อนก็คือไว้ว่างเวลาไม้ลมนะครับ เวลาช่วงแข็งไม่ไหมช่วงเช้าเช้าลมมันไม่ค่อยมีนะครับใช้ปีกอ่อนๆนะครับว่าง ถึง ช่วงเย็นๆนะครับไม่ค่อยมีลมนะครับช่วงเกๆคำแล้วไม่ค่อยมีลม ถึงปีกแข็งเนี่ยครับสำหรับช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงวันเที่ยงเที่ยงกับลมมันจะแรงนะเวลาเราไปแข่งว่าวนะครับจาก ประสบการณ์ไม่ใจมากปีนี้แต่ว่าจากที่ปีนี้ไปแข่งนะครับ ว่ายที่ไปเดินแข่งปีต้องปีนะครับเพิ่งมาแข่งว่าวเหมือนกันนะครับ ก็เลยกลับมาคิดนะครับว่าการแข่งว่าวนะครับ ว่าวเราต้องมี หลายๆแบบนะครับแต่เซียนก็รู้กันแล้วพี่นะครับแต่ปีนี้ เด็ก เด็กเพิ่งงัดแข่งว่าวนะครับ ได้ผลนี้ปีนี้ก็พอใจเลยนะครับ เนี่ยครับมันไม่ค่อยมีเวลากันแล้วนะครับปีนี้ มันไม่ค่อยมีเวลา เนี่ยครับตัวนี้ที่ไกลๆก็คือตรงไอ้วัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปคือเราต้องรอไอ้วัวมันใหญ่ตั้งนิดนะครับ มันจะได้นักเราไม่ต้องท่วงเลี้ยนนะครับ เนี่ยครับให้ดูว่าวนกปากนังความสวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ครั้งแรกในชีวิตของพี่ลีนะครับทำว่าวนกปากนังนะครับ เนี่ยครับ มาดูกันนะครับ มา พามาดูข้อบกพร่องของวาวนะครับวันนี้ พามาว่างแล้วก็ถือว่าขึ้นได้โอเคนะครับ ขึ้นได้ดีทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่จุดบกพร่องตัวต่อไปเราจะ เราต้องมาแก้ไขนะครับ หางใหญ่ไม่ไม่ปลือนะครับหางใหญ่ไม่ปลือเราใหญ่ก็ถือว่าดีนะครับ มันไม่ค่อยพลิ้วนะถ้าหางใหญ่นะครับโค้งไรใหญ่ปีก ปีกถือว่าได้เลยครับถ้าใหญ่ใหญ่มากกว่านี้มัน ขึ้นยากนะครับสำหรับปีนี้ได้เลยประมาณนี้ไปแก้ไขอย่างเดียวคือแก้ไขที่หัวนะครับไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ว่านิดนะครับ ไอ้หัวใหญ่นิดไอ้มันนัก เนี่ยครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ยัง อีกศูนย์นะครับตัวที่สองนะครับยังไม่ได้ทำ นี่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามนะครับ ในเว็บที่ปีนี้เปิดคลิปไปแล้วนะครับ หลังจากน่าว่าปี ปีหกเก้านะครับได้เจอสูตรตัวที่สองนะครับ กับว่าวนกปากนังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ